แฟนๆ หรือว่าใครเนี่ยชอบหนังสไตล์ของ Quentin Tarantino นะ Quentin Tarantino เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับของโลกใบนี้นะฮะที่มีสไตล์การทำงานที่เฉพาะตัวมากๆ เราจะเห็นเลยฮะว่าหนังเนี่ยเรื่องนี้นี่แหละคือ Quentin Tarantino เป็นคนกำกับหรือคนดูแลอยู่นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยหนังเรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสมากๆ แล้วก็มีคนพูดถึงมากๆของ Quentin Tarantino ก็คือ Kill Bill นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เขามีการประกาศนะครับว่า Kill Bill ภาคสามเนี่ยตัวของ Quentin Tarantino เตรียมตัวที่จะทำอยู่นะฮะ
Film Force SHOT News
ตัวของ Quentin Tarantino นะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับว่าตัวของเขาเนี่ยกำลังที่จะวางแผนในการทำหนังเรื่องของ Kill Bill Volume สาม นะครับโดยในแผนเนี่ยเขาบอกว่าจะสร้างอย่างแน่นอนนะแล้วก็คิดว่ามันมีแนวคิดว่าจะเล่าเรื่องออกมาในทิศทางไหนเอาไว้นะครับแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ตัวของ Quentin Tarantino ได้มีการประกาศว่าหนังเรื่องต่อไปของเขาเนี่ยจะเป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เขาจะทำก่อนที่จะเกษียณตัวเองนะครับและเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักวิจารณ์ภาพยนตร์ทำให้แฟนๆรู้สึกไม่แน่ใจนะครับว่าแล้วไอ้หนังภาคต่ออย่าง Kill Bill ภาคสามเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่าตัวของอูมาเทอร์แมนนะครับก็ค่อนข้างอายุเยอะแล้วถ้าจะให้กลับมาเล่น Kill Bill ภาคสามเจ้าสาวที่โดนไอ้พวกไอ้บิลเนี่ยมันหักหลังตัวของเธอต้องมาล้างแค้นแก๊งเนี่ยจะถูกสร้างออกมาหรือเปล่าซึ่งตอนนี้นะครับจากคำให้สัมภาษณ์ของตัว Quentin Tarantino ที่บอกว่าหนังเรื่องสุดท้ายของเขาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักวิจารณ์ภาพยนตร์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปิดประตูนะฮะว่า Kill Bill ภาคสามมันจะไม่มีการสร้างขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งตัวของ Quentin Tarantino เนี่ยได้เพิ่งบอกกับทาง De Morgan นะครับเมื่อเร็วๆนี้ว่าตัวของเขาเนี่ยเหมือนเป็นการดับความฝันของแฟนๆเหมือนกันนะครับ Quentin Tarantino ได้บอกเอาไว้นะครับว่าผมไม่เห็นว่ามันจะเกิดขึ้นได้หนังเรื่องสุดท้ายของผมเนี่ยมันจะเกี่ยวกับนักวิจารณ์ภาพยนตร์คนหนึ่งนะซึ่งเป็นนักวิจารณ์ผู้ชายและมีฉากมีธีมมีปูมหลังในอยู่ในช่วงของยุค เจ็ดสิบ นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับจะใช้ชื่อแบบทื่อๆเลยนะครับว่า The Movie Critic แล้วก็มีการกำลังเขียนบทอยู่ในตอนนี้นะครับโดยหวังว่าจะเปิดกล้องในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่จะถึงนี้ซึ่งจะนำแสดงโดยนักแสดงชายในวัย สามสิบห้า ปีนะครับเป็นนักแสดงชาวอเมริกันนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นอังกฤษหรือออสเตรเลียที่พูดสำเนียงอเมริกันได้เท่านั้นเองนะฮะทั้งนี้ตัวละครตัวนี้จะเสียชีวิตในวัย สามสิบ ปลายๆเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของ Quentin Tarantino นะฮะว่า Kill Bill ภาคสามในผลงานกำกับของเขาเนี่ยมันจะไม่มีนะแต่ว่าถ้าเทียบอายุแล้ว Quentin Tarantino เนี่ยแกก็ไม่ไม่ได้เยอะถึงขั้นมาร์ตินสกอร์เซซีไม่ถึงขั้นเจมส์คาเมรอนไม่ถึงขั้นสปิลเบิร์กนะทำไม เกษียณตัวเองเร็วจังอ่ะหรือหรือหรืออาจจะมีอีกทางหนึ่งเป็นไปได้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของหนังสไตล์ Quentin Tarantino เนี่ยเขาอาจจะกำลังปั้นผู้กำกับคนใหม่นะครับที่จะมาเป็นผู้สืบทอดของ Quentin Tarantino ให้มากำกับ Kill Bill ภาค สาม แทนตัวเขาก็เป็นได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel